ข้า วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็น ศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุข ขอบันดาล พระประสงค์ใด จง ดัง หวัง ฤทัย จะถวายใจ
ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเช้านะครับนะ วันนี้อยู่กับผมสมศักดิ์ศรีสกุลนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ผ่านมาหลายสัปดาห์นะครับ ที่เราไม่ได้ออกอากาศนะครับ ตอนนี้ก็สามารถกลับมาไลฟ์สดได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ เอาเลยครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาผู้ชมนะครับ มาดูในเรื่องของพรรคประชาชนนะครับ พรรคประชาชนนะครับได้มีการเตรียมเปิดตัวเพียงพนบุญกล่ำนะครับ ทนายความและนักธุรกิจนะครับ ให้เป็นทีมบริหารรัฐบาลประชาชนคนที่ 5 นะครับ คุมด้านการปฏิรูปภาครัฐนะครับ วันที่ 9 มกราคม 2569 นะครับ พรรคประชาชนได้มีการเปิดเผยทีมผู้บริหารรัฐบาลประชาชนนะครับ ตามแคมเปญนะ เป็นคนที่ 5 นะ คือนางเพียงพนบุญกล่ำเป็นทนายความนะครับ แล้วก็นักธุรกิจนะ ในด้านการปฏิรูปภาครัฐนะ โดยพรรคประชาชนเนี่ย ได้มีการระบุวิสัยทัศน์ของเธอว่า ปฏิรูปภาครัฐและกฎหมายด้วยเจตจำนงการเมือง และเจตจำนงมืออาชีพ เพียงพนเนี่ยเพิ่งเกษียณนะครับ จากการทำงานประจำเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเร็วกว่ากำหนดปกติเป็นเวลา 9 เดือน และถือว่าเป็นการจบการทำงานที่รู้สึกดีนะครับ กับผลงานที่มีส่วนร่วมในการสร้างขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการพัฒนานักการเมืองรุ่นหลัง ทั้งสมัยที่อยู่รามฟาร์มอ่านผิดขออภัย และองค์กรธุรกิจเป็นบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่ของไทย ที่มันมีทั้งกิจการที่ครอบคลุมทั่วโลก โดยแผนหลังเกษียณที่วางไว้เนี่ย คือจะเดินทางมากขึ้น และยังคงบรรยายเรื่องบรรษัทภิบาลที่ทำมาตลอด รับเป็น เจ้าของวิชาในคณะนิติศาสตร์ เพื่อสร้างและพัฒนาทักษะทางด้านการปฏิบัติงาน นักการเมืองภาคเอกชนให้น้องๆจะมีผลงานเขียนแชร์ ในกรณีที่เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะในตลาดทุน รวมถึงการสร้างอะคาเดมี่อบรมนักการเมืองกลุ่มเล็กๆ เน้นทักษะการวิเคราะห์และแก้ปัญหา รวมทั้งคาดว่าจะเป็นกรรมการบริษัทจดทะเบียน 2-3 แห่ง ทั้งหมดยังคงเป็นคำตอบให้ชีวิตเราว่า เราจะใช้ความรู้ ความสามารถและประสบการณ์ที่สะสมมาให้ดีที่สุด เกิดเป็นผลประโยชน์ในวงกว้างมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อย่างไรเมื่อกับที่ 9 ปีก่อนที่ตัดสินใจออกจากอ่านว่าอะไรวะคุณผู้ชม อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไร อ่านว่า ไม่กูหมายถึงคำนี้เดี๋ยวอ่านว่าอะไรอะครับเดี๋ยวไปเช็คก่อน Law firm นะครับไม่ใช่ law farm นะครับ law firm นะครับอ่ะต่อเหมือนกับ9ปีก่อนที่ตัดสินใจออกจาก law firm ที่อยู่มา 23 ปีเพื่อรับบทบาทหัวหน้าทีมกฎหมายให้กับบริษัทที่จดทะเบียนขนาดใหญ่ การตัดสินใจเข้าร่วมเป็นทีมบริหารของพรรคประชาชนเนี่ยหากพรรคได้รับโอกาสเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ ถือเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดเมื่อต้องเอาไปเทียบกับการตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่ผ่านมา แม้จะใช้เวลาไม่นาน เพราะไม่ต้องการให้เรื่องค้างอยู่ในสมองนานเกินไป และเพราะต้องรีบแจ้งบริษัทที่ทำกระบวนการอนุมัติรับเราเข้ากรรมการและอื่นๆมากมายที่ว่ายากเนี่ยเนื่องจากมีการตระหนักดีแล้วว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเป็นไปได้สูงมากที่จะมีต้นทุนที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับ โดยเฉพาะในแง่มุมความสัมพันธ์กับใครหลายคน บางคนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เคารพนับถือกันมายาวนาน ส่วนสมาชิกในบางส่วนที่อยากให้เราได้ใช้เวลาพักผ่อนได้เที่ยวมากขึ้น แม้จะไม่เห็นด้วย เมื่อเราตัดสินใจแล้วก็สนับสนุนกำลังใจอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับคนที่อยู่ในวงใกล้ชิด แต่เมื่อสังเคราะห์และใคร่ครวญถึงผลที่อาจจะเกิดขึ้นที่อย่างไร อยากอ่านไว้ที่อย่างไรเสียเราก็ต้อง รองรับผลนั้นกับสิ่งที่ตั้งใจจะทำถ้ามีโอกาสนั้นแล้วก็ตัดสินใจยอมรับด้วยผลที่คล้ายๆกับท่านอื่นๆ ที่ได้ตกลงเป็นทีมบริหารของพรรคประชาชน ประการแรกก็คงเหมือนกับคนอื่นๆในทีมบริหาร คือจะต้องส่งมอบสังคมให้ดีกับรุ่นต่อๆไปจากการทำงานมายาวนาน 38 ปีขึ้นนับจากปี 2529 เราได้ผ่านทุกช่วงเวลาทั้งช่วงรุ่งเรืองและช่วงวิกฤตของประเทศและโลก แต่ก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่รู้สึกว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากและอันตรายของประเทศเท่ากับตอนนี้อีกแล้วและถ้าหากไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงที่ปัญหาเชิงโครงสร้างอย่างจริงจังก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เฮ้ยคำพูดมากมาย ขี้เกียจอ่านแล้วครับ มีแค่นี้นะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเรามาดูข่าวนี้ดีกว่านะครับ แหมเรื่องของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมัน มีอะไรปั่นป่วนวุ่นวายกันจริงๆนะครับมาดูนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับได้มีการยึดเรืออีกลำนะครับในฝั่งแม่น้ำน่านสากล นะครับนอกชายฝั่ง เวเนซุเอลานะครับ หน่วยยามฝั่งสหรัฐนะครับได้มีการ เข้าสกัดกั้นนะครับและยึดเรือ ถูกคว่ำบาตรลำหนึ่งนะครับในบริเวณนอกชายฝั่งเวเนซุเอลานะครับ ที่เขตน่านน้ำสากลนะครับของทะเล แคริบเบียนนับเป็นลำที่สองในรอบ2 สัปดาห์ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2568 นางสาวคริสตีโนเอ็มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินะครับได้มีการยืนยันการยึดเรือดังกล่าวนะครับผ่านการโพสต์บนโซเชียลมีเดียนะครับโดยระบุว่าปฏิบัติการในช่วงก่อนรุ่งสางนี้ดำเนินการโดยหน่วยยามฝั่ง และได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงกลาโหม นอกจากนี้เธอยังให้ข้อมูลว่าเรือบรรทุกน้ำมันลำนี้ได้เข้าเทียบท่าครั้งล่าสุดที่ประเทศเวเนซุเอลาด้วย สหรัฐจะเดินหน้าติดตามการลักลอบขนส่งน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรซึ่งถูกนำไปใช้เป็นทุนสนับสนุนในขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติในภูมิภาคนี้ โพสต์ของโนเอ็มได้มีการระบุว่าเราจะตามหาคุณให้เจอและเราจะหยุดยั้งคุณ นี่ก็นับเป็นเรือที่ถูกคว่ำบาตรลำที่2นะครับที่สหรัฐได้มีการยึดไว้ หลังจากเมื่อ 10 ธันวาคมทีมปฏิบัติการทางยุทธวิธีของหน่วยยามฝั่งสหรัฐนะพร้อมด้วยการสนับสนุนจากเฮลิคอปเตอร์กองทัพเรือสหรัฐได้บุกขึ้นไปบนเรือน้ำมันเรือสคิปเปอร์นะครับที่เราได้เคยอ่านไปแล้วนะ และยึดเรือดังกล่าวไว้อ้างว่าเรือนี้ถูกคว่ำบาตรเนื่องจากเกี่ยวข้องกับ สินค้าน้ำมันผิดกฎหมายที่เวเนซุเอลา เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐขู่ว่า เราจะดำเนินการปิดล้อมเรือบรรทุกน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรทุกลำที่เดินทางเข้าออกเวเนซุเอลาซึ่งเป็นการเพิ่มแรงกดดันจากทางสหรัฐต่อรัฐบาลของประธานาธิบดี โคลัส มาดูโรนะครับแห่งเวเนซุเอลา ทางด้านมาดูโรนะครับได้มีการกล่าวว่าเวเนซุเอลาจะยังคงเดินหน้าค้าน้ำมันต่อไปและระบุว่าเจตนาของทรัมป์คือการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง สิ่งนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นไม่มีวันไม่มีวันไม่มีวันเวเนซุเอลาจะไม่มีวันตกเป็นอาณานิคมของใครทั้งนั้นไม่มีวันเขาได้กล่าวไว้ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับคุณผู้ชมช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาผู้ชมมาดู ในเรื่องของข่าวต่างประเทศนะครับ เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ใครอะไรอยู่ในเอกสารเอปสตีนที่สหรัฐเผยแพร่ นะครับ อยากรู้ใช่ไหมติดตามชมพักกันสักครู่